เราจะไปดูอีกหนึ่ง ภารกิจของท่านนายกรัฐมนตรีนะครับวันนี้นายกรัฐมนตรีก็ได้เดินทางไปยังประเทศจีนนะครับเพื่อที่จะเข้าร่วมประชุมอย่างไม่เป็นทางการนะครับโดยเมื่อช่วงเช้าที่ผ่านมาเนี่ยนะครับผู้ชมนายกรัฐมนตรีก็ได้เดินทางไปยังศูนย์การประชุม Yunnan Haigeng Convention Center นะครับซึ่งในการประชุมในครั้งนี้นะครับก็มีสาระสำคัญหลายประการด้วยกันนะครับในขณะเดียวกันเมื่อช่วงเช้าที่ผ่านมานี้นะครับทางด้านนายกรัฐมนตรีเองก็ได้มีการ แถลงถ้อยแถลงภายใต้หัวข้อการพัฒนาที่ขับเคลื่อนด้วยนวัตกรรมของไทยโดยมีการเสนอแนวทางการพัฒนาอนุภูมิภาคด้วยหลักการนวัตกรรมที่ครอบคลุมและก็เป็นมิตรกับสิ่งแวดล้อมนะครับเพื่อที่จะสร้างสังคมที่มั่นคงและก็เท่าเทียมและสร้างโลกที่ยั่งยืนสำหรับทุกคนนะครับแล้วก็นายกรัฐมนตรีเองก็ยืนยันความมุ่งมั่นและก็ความพร้อมของไทยที่จะร่วมมือกับประเทศสมาชิกอนุภูมิภาคลุ่มน้ำโขงนะครับในการที่จะพัฒนาในด้านต่างๆโดยเฉพาะในด้านนวัตกรรมโดยเชื่อมั่นว่านะครับยุทธศาสตร์นวัตกรรมเพื่อการพัฒนาของอนุภูมิภาคลุ่มแม่น้ำโขงนี้นะครับก็จะมีเป้าหมายในปี 2573 นี้ซึ่งจะได้รับการรองรับในการประชุมในครั้งนี้นะครับก็จะทำให้มีการกำหนดแนวทางในการพัฒนาขีดความสามารถด้านนวัตกรรมแล้วก็ยกระดับการพัฒนาเศรษฐกิจคุณภาพชีวิตและความเป็นอยู่ของประชาชนในอนุภูมิภาคลุ่มแม่น้ำโขงต่อไปนะครับซึ่งการประชุมในครั้งนี้นะครับนายกรัฐมนตรีก็ได้กล่าวยืนยันต่อที่ประชุมด้วยนะครับว่าประเทศไทยเนี่ยก็จะร่วมเสริมสร้างการพัฒนาร่วมกันกับประเทศในอนุภูมิภาคลุ่มแม่น้ำโขงให้เป็นประชาคมที่เข้มแข็งแล้วก็เจริญรุ่งเรือง กันโดยต่อไปนะครับโดยจะใช้ประโยชน์จากนวัตกรรมและก็เทคโนโลยีตามแผนงาน GMS หรือว่าซึ่งมีความหมายก็คือ 3CS นั่นเองครับ 3CS นี้ก็จะประกอบไปด้วยการเร่งสร้างความเชื่อมโยงหรือว่า connectivity นั่นเองครับการส่งเสริมขีดความสามารถในการแข่งขัน competitiveness นะครับแล้วก็การเสริมสร้างประชาคม community นั่นเองครับในขณะเดียวกันท่านนายกรัฐมนตรีเองก็มีความเชื่อมั่นว่านะครับการประชุมในวันนี้เนี่ยจะส่งเสริมให้ความพยายามร่วมกันในการที่จะเข้มแข็งมากยิ่งขึ้นและก็จะสร้างภาพลักษณ์ต่อสิ่งแวดล้อมที่เอื้อต่อการพัฒนาและก็บูรณาการระดับภูมิภาคโดยไทยพร้อมที่จะขับเคลื่อน GMS สู่การเป็นอนุภูมิภาคที่การบูรณาการมากยิ่งขึ้นแล้วก็มีความเจริญรุ่งเรืองยั่งยืนและก็ไม่ทิ้งใครไว้ข้างหลังแน่นอนอยู่แล้วนะครับผู้ชมครับนี่ก็เป็นภารกิจของนายกรัฐมนตรีได้เดินทางไปยังประเทศจีนนะครับตอนนี้นายกรัฐมนตรีก็ยังอยู่ในประเทศจีนอยู่นะครับผู้ชมครับ